สุดห่วงตงตงเช็คอินโรงพยาบาลเผยให้เห็นทั้งแขนทั้งขาเป็นแผลเต็มไปหมด อาการไม่หนักมาก ทำเอาหลายคนอดที่จะเป็นห่วงไม่ได้ค่ะ เมื่อหนุ่มสุดหล่ออย่างตงตงกฤษกรนะคะ ได้โพสต์สตอรี่อินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมกับเช็คอินที่โรงพยาบาลโรคผิวหนัง โดยสตอรี่แรกค่ะหนุ่มตงตงนะคะ ได้เผยแขนขาวๆที่มีลักษณะคล้ายกับผื่นแดงๆเต็มไปหมดค่ะ ด้วยความที่เจ้าตัวนะคะ เป็นคนผิวขาวอยู่แล้ว ยิ่งทำให้เห็นคล้ายกับผื่นแดงๆชัดขึ้นไปอีกค่ะ พร้อมกันนั้นนะคะ เจ้าตัวค่ะยังเช็คอินที่โรงพยาบาลโรคผิวหนังอีกด้วยนะคะ แต่ความจริงแล้วค่ะหนุ่มตงตงไม่ได้เป็นผื่นแต่อย่างใดนะคะ เพราะว่าในสตอรี่ถัดมาค่ะหนุ่มตงตงก็ได้เผยให้ได้เห็นทั้งฝ่ามือทั้งขาทั้งน่อง และก็แขนทั้งสองข้างค่ะ พร้อมกับบอกว่าโดนหญ้าบาดโดนเสี้ยนปักมือ ทั้งนี้ค่ะหนุ่มตงตงถึงกับออกอาการเซ็งเล็กน้อยนะคะ พร้อมกับถอนหายใจยาวๆเลยทีเดียว ไม่รู้ว่าหนุ่มตงตงไปทำอีท่าไหนนะคะ ถึงได้โดนหญ้าบาดเสี้ยนปักมือแบบนี้ค่ะ ยังไงนะคะก็ต้องรอเจ้าตัวเนี่ยออกมาชี้แจงอีกทีนึงนะคะ เอาเป็นว่าเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าหนุ่มตงตงเนี่ยจะอาการหนักแค่ไหน
ทั้งมือ ไปหมดครับ เรียบร้อยทั้งขา ไปหมด โดนหญ้าบาด โดนเสี้ยนปัก ทั้งแขน สองข้าง เรียบร้อย
ส่วนด้านแฟนสาวอย่างเบคคำสิงค่ะก็ได้จัดงานวันเกิดเซอร์ไพรส์ให้กับคุณพ่อสมรักคำสิงอย่างอบอุ่นบรรยากาศเต็มไปด้วยพี่ๆน้องๆค่ะมาร่วมอวยพรวันเกิด แต่ทั้งนี้ค่ะก็ไร้เงาแฟนหนุ่มตงตงมาร่วมงานวันเกิด คาดว่าอาจจะติดธุระนะคะ หรือไม่ก็เพราะว่าต้องไปโรงพยาบาลโรคผิวหนังหรือเปล่า หรืออาจจะไปร่วมงานวันเกิดคุณพ่อสมรักคำสิงแต่เพียงไม่ได้มีภาพร่วมเฟรมกับสาวเบคกับครอบครัวออกมาให้ได้เห็นนะคะเพราะว่าลงรูปคู่ด้วยกันทีไรเนี่ยก็มีแต่คอมเมนต์เข้ามาแซะตลอดค่ะจนกลายเป็นกระแสดราม่านะคะ ซึ่งทั้งคู่ก็เลยตกลงว่าจะไม่ลงรูปคู่ให้ได้เห็นนั่นเองค่ะ แต่ถึงแม้ว่าหนุ่มตงตงเนี่ยจะไม่ได้ไปร่วมงานวันเกิดของคุณพ่อสมรักนะคะ แต่แน่นอนค่ะ ว่าต้องมีเซอร์ไพรส์ย้อนหลังแน่ๆ และทางเพจมาดามเม้าท์นะคะ ก็ขออวยพรวันเกิดให้คุณพ่อสมรักคำสิงนะคะ มีสุขภาพที่แข็งแรงนะคะ อยู่กับลูกหลานไปนานๆนั่นเองค่ะ ยังไงก็ขอให้หนุ่มตงตงหายดีนะคะ แล้วก็ขออวยพรให้คุณพ่อสมรักคำสิงมีสุขภาพที่แข็งแรงด้วยค่ะ